สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการร้อยเกาะนิวกับดิฉันนางสาวนภารัตน์สุทธินุ่นสำหรับวันนี้เราก็มีข่าวสารการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลและพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มตลอดจนพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเช้าณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายพงศักดิ์จ่าแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี มอบหมายให้นายศิลายุทธคงอุดหนุน เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนในช่วงเย็นนะคะ นายพงศักดิ์จ่าแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้มอบหมายให้นายศิลายุทธคงอุดหนุนเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และต่อด้วยพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลโดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีมีข้าราชการทหารตำรวจเจ้าหน้าที่บุคลากรภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทุกภาคส่วนร่วมพิธี การต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายพงศักดิ์จ่าแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมต้อนรับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เข้าเยี่ยมพี่น้องประชาชนชาวเกษตรกร ณ ศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรปาล์มน้ำมัน ตำบลคลองน้อย อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมทั้งร่วมรับชมวิดีโอพรีเซนเทชันแนะนำภาพรวมน้ำมันปาล์มจังหวัดสุราษฎร์ธานี พบปะผู้แทนเกษตรกรในจังหวัดสุราษฎร์ธานี และหารือกับแกนนำเกษตรกรชาวสวนปาล์มถึงปัญหาราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำ รวมทั้งรับฟังข้อเสนอการในการแก้ไขปัญหา ของเกษตรกร ชมกิจกรรมการซื้อขายปาล์มและลานเทของชาวสวนปาล์มแปลงใหญ่ ได้รับทราบปัญหาและความต้องการของพี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะในเรื่องของผลผลิตทางการเกษตร ปาล์มน้ำมันราคาตกต่ำ ซึ่งทางรัฐบาลมีความห่วงใยและพร้อมร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะทั้งนี้มีนายบันดาลสถิรัชวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานี คณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมต้อนรับและลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วยค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดโครงการจัดการของเสียอันตรายจากชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายพงศักดิ์จ่าแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี มอบหมายให้ นายประโยชน์พูลสวัสดิ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการจัดการของเสียอันตรายจากชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อลดและคัดแยกขยะมูลฝอยจัดระบบการเก็บและขนขยะมูลฝอยทุกประเภทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีประสิทธิภาพ โดยมีนายมนตราพรหมศิลป์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานเปิดโครงการเพื่อลดปัญหาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพอนามัยของประชาชนที่เกิดจากของเสียอันตรายจากชุมชน มีส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำขยะอันตรายจากแต่ละชุมชนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แห่ง โดยมีผู้เข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน และขยะอันตรายกว่า สิบห้า ตันนะคะ นำส่งให้กับกองสาธารณสุขขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการค่ะ นี่ก็เป็นข่าวสารการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ